น้ำดื่มก็อร่อยเหมือนกันนะนี่
ป้อน
แหมน่ารักอีกแล้วได้เลยทุกคนดูทุกคนดูน้องน่ารักป้อน อืม โอเคครับก็สวัสดีน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยขวัญถุง Channel นะครับทุกคนอ่าวันนี้พี่บอยก็จะมาทำทำอะไร
ต้มไก่
เออทำต้มไก่นะครับผมแต่ว่าวันนี้คลิปนี้พี่บอยจะมาพูดอีสานทั้งคลิปนะครับผมแล้วมาดูกันว่ามันจะรู้เรื่องไหมฟังอีสานรู้เรื่องหรือเปล่า
Okay.
รู้
เออรู้เรื่องแต่พูดได้ไหม
ไม่
อ้าวภาษาอะไรเนี่ยฟังได้แต่พูดไม่ได้ก็เข้าใจนะบางคนแบบกรุงเทพฟังอีสานรู้เรื่องนะแต่แบบพูดภาษาอีสานไม่ได้วันนี้พี่พูดอีสานแล้วนะโอเคโอเคครับผมแล้วก็มาทำกันปรุงเลยนะครับผมแต่ไอจะให้นุนิดปรุงโอเคป่ะนุนิดปรุงเด้
Okay.
ได้
เออโอเคไปแรกหอมแดงใส่หอมแดงลงไป
ใส่เลย
โอเคแล้วก็ต่อไปนี่เลยอะไรเนี่ย
มะเขือเทศ
ใส่หมดเลยเทหมดเลยเบาๆดิเออเอาลงแล้วก็อันนี้จะเป็นหัวข่าแล้วก็ตะไคร้นะครับผมใส่เลยลงตามๆดีใส่หมดแล้วก็อันต่อไปเนี่ยก็คือใบมะกรูดนะครับผมใส่ลงไปโอเคปิดฝาหม้อแล้วก็รอประมาณสักระยะหนึ่งนะครับผมให้
Okay.
คือว่าสิเว้าอีสานทั้งคลิปคือ
เฮ้ยลงว่าเออโอเคโอเคกะไปสิมไว้นะครับผมสักระยะหนึ่งนะครับผมให้เครื่องมันแบบเข้ากันครับผมมันสุกก่อนนะครับแล้วค่อยเอาไก่ลงนะครับผมมันค่อยสิบ่ได้ข้าวนะครับผมเอากะขาก่อนนะครับ let's go
ช่วยด้วยเอื้อ
บอกให้รอบอกให้รอไปรอก่อน <laughs> ขณะนี้เราก็รอก่อนนะครับผมให้น้ำมันเดือดเอ้ยขณะนี้เขาก็รอก่อนนะครับผมให้น้ำมันเดือดนะครับผมอืมให้น้ำมันฟดมันเดือดนะครับผมเคยกินบ่ต้มไก่นะเคยกินอยู่ใส่
เคย กรุงเทพ
กรุงเทพมีต้มไก่อยู่บ่
Okay.
นี่
อ่ามันเอิ้นว่าต้มยำไก่แม่นบ่เหมือนกับต้มยำกุ้งนะนะเนาะแต่มื้อนี้สิมากินฝีมือหนูนิดนะวายบ่อยเตรียมของให้ให้หนูนิดปรุงก็ซ้ำฝีมือไอ้บ่อยคือเก่าแหละมันก็ต้องแซ่บอยู่แล้วต้องแซ่บนัวนะครับผมแล้วก็สูตรที่เด็ดก็คือสูตรแจ่วนะครับผมเป็นแจ่วบักเขือเทศนะครับผมตามเองก็มือครับแซ่บหลายก็ตอนนี้ก็ทาไปเรื่อยวนไปนะครับผมนั่งบ่มีเหี้ยอะไรเลยเนาะเฮาเนาะก็แบบบ่ได้กินข้าวมายี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่
<laughs> บ่ได้กินข้าวมายี่สิบสี่ชั่วโมงหนูได้กินข้าวยังมื้อนี้
กินแล้ว
อ้าวอ้ายยังไม่กินได้เนี่ยโอเคอ้ายก็อดเขายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมเพื่อมากินต้มไก่นะครับอืมสิแซ่บนัวหรือบ่กะไปติดตามกันนะครับผมและรอให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับผมค่อยไปใส่ไก่กันโอเคครับ
Okay.
อือหือห่อนคักเหงื่อหน่อยยับยั้งเลยวะบ่เป็นหยังคลิปนี้ทำเพื่อทุกคนนะครับผมอ่าแล้วก็เดือดหรือยังอ้าวเดือดแล้วเย็ดแค่กลับมาใส่ไก่กันเลยครับอู้หนักอยู่เด้อใส่ลงไปนะครับผมลงไปเลยขั้นตอนต่อไปกะคนก่อนแป๊บนึงมันนั่นก่อนเออโอ้
Okay. Okay.
แซ่บน้อยแซ่บหลายครับนะครับผมก็ปิดฝาเออปิดฝานะครับผมเออก็แบบถ่ายมันสุกเป็นที่เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอืมนี่แหละภาษาไทยของมาอีกแล้วก็แบบถ่ายมันสุกร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับผมก็ค่อยเอากินได้นะครับผมแต่ว่าแบบปกติไอ้บอยนี่แบบไก่นี่ไม่ต้องต้มนะกินดิบเลยกินสุกมันแบบบ่คักปานใดนะมันบ่แม่นการเป็นบอยคนตุงแบบขั้นสุดยอดนะครับผมมันต้องกินดิบต้องกินไก่ดิบว่านี่ทุยบ่แม่นสันเอิ้นว่าปอบแฮะถ่ายก่อนครับผม
Okay. Okay.
โอเคครับก็แทนแทน ต้มไก่กับซุกแล้วครับผมจนเวลาตอนนี้สองทุ่มแล้วครับค่อยสิได้กินอืม
โอ้โห หิวข้าวจะแย่อยู่แล้ว อือหือ อร่อยจัง ใครทำเนี่ย
เฮ้ยย่องจะคว้างกับเป็นมาที่นี่พี่ทำไม่ใช่เหรอไอเฮ็ดบ่แม่นบ่
นิดทำ
ไอ
นิด
ไอ
นิด
นิดเป็นคนใส่ซื้อไอเป็นคนเตรียมเครื่องปรุงไว้แล้ว
นิดทำ
เออก็ได้ชนะก็ได้นิดอ๋อไอชิมน้ำดูนี่แซ่บบ่ อืมก็แซ่บไปจากเพิ่นว่าอยู่ตัวละเอากะมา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 แซ่บๆน้ำบาวบ่อยนะครับผมมากินข้าวแรงน้ำกันนะครับไปด้านนี้เลยอืมข้าวข้าวเหนียวเนื้อไก่ อือ อืมอืมขมความแซ่บว่ามันถึงชาบู อืมแซ่บอีหลี
อร่อยจริงๆ
ขันผู้ใดที่เป็นแฟนเป็นแฟนไอ้บ่อยนี่ต้องกินต้มไก่เป็นมันบ่
ใช่
ต้องกินต้มไก่เป็นเนาะถึงสิพันเนาะถ้ากินใครคันกินต้มไก่ว่าเป็นนุ่นนิดเอาบ่
ไม่
เอาเป็นยัง
เพราะว่าขั้วโลกเหนือแถวนี้เขาต้องกินต้มไก่เท่านั้น
ว้าย
ขั้วโลกเหนือนี้ต้องมีคนชอบกิน เอ่อ
มึงพูดเรื่องอะไรดูนิดฮะ โอ้เรื่องยังเดี๋ยวนี้จักก็ยังไม่เข้าใจ อืมพี่จะป้อนนั้นนิดนะเป่าแล้วพี่เป่าให้อ้ำ อ้ำ อ้ำ อืม แซ่บบ่
อร่อย
อร่อยแบบไหนอร่อยมากเลยมันบ่อืมอร่อยมากบ่อร่อยจังได้เนาะคนป้อนคนป้อนแซ่บปานนี้เนาะมันมันแซ่บทั้งคนป้อนนี่ฮู้จักบ่ อืมแซ่บมักสดแต่น้ำต้มไก่เนี่ย แม่กินเราเนี่ยว้ายกินเหล้าขาวใส่ต้มไก่เนี่ยแม่นแนวเข้ากันคักบาดนี้ตัวไอ้บ่อยคนดีครับกินเหล้ากินบ่เป็นกินบ่เป็นคนเดียวครับกินหลายคนได้อยู่แฮะ อืม แซ่บ อืม น้ำดื่มก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ป้อน
แหม น่ารักอีกแล้วได้เลยทุกคนดูทุกคนดูมีน้องน่ารักป้อน อืม อืม อร่อยอ่ะอืม อืมแซ่บขนาดขนาดกินต้มไก่สมๆแบบยังหวานเลยครับทุกคนอืมเป็นอะไรที่แบบกินต้มไก่ต้มไก่มันจะสมๆนะแต่ว่าไอ้บอยกินว่าอืมหวานมันหวานเพราะมีคนป้อนนี่นา อืม กินข้าวได้กับอุ่มกอมอุ่มมะมิเพราะเป็นเนื้อเกรดเอแซ่บครับ อืม อืม เพื่อถ้าได้กินเขามากินน้ำไอ้บอยขวัญถุงเด้อมาเด้อครับใช่ บ่มบ่มบ่มหนูนิดก็กินคำใหญ่เหมือนกันนะนี่เนื้อเนื้อแบบอธิบายรสชาติดิเนื้อแบบ
ก็ นุ่มๆ อร่อย
กินอีหยังมากนี่ไม่เคยเห็นหนูนิดบอกว่าไม่อร่อยอร่อยไหมหนูนิดไม่อร่อยไม่เคยมีเลยเห็นอร่อยหมดกินอะไรเนี่ยอร่อยหมดเลยใช่ไหม
ใช่
อืมคนมากินครับบึ้งเอา แซ่บเนาะอิ่มไปเนี่ยอิ่มแล้วเนี่ยอิ่มไป
ไม่อืม
ไม่อิ่ม
ใช่
อ๋อไม่อิ่มก็กินต่อไปแต่ว่าไอ้บอยอิ่มเลยดิเอา
เฮ้ย
เอาไปกินในบ้านไปอิ่มละไปกินคนเดียวเลยคุณเอาไปคุณไปไปซะไปกินคนเดียวรถหิวเขายังโอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องบอยคนถุนบอยคนถุนมาสั่น <laughs> บอยขวัญถุงด้วยนะจ๊ะเออก็แบบคลิปต่อไปถ้าอยากให้บอยกินอะไรหรือทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนก็ขอโทษขออภัยบางคำที่บอยพูดจาไม่สุภาพนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับนอนๆอืมก็แบบว่าจะมาพูดอีสานเดี๋ยวก็พูดไปน้องมันพูดไทยไงก็เลยงงนะว่าอีสานไปก็เรียกซับไทยว่าไทยซับอีสานอยู่ขอโทษขออภัยนะครับผม